สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นนะคะ วันนี้นุ่นมีรถ วีออส นะคะ เข้ามาใหม่ 3 คันอีกแล้วนะคะ บอกเลยว่าคลิปนี้พลาดไม่ได้ตรงที่ว่าเป็นรถเก๋งขนาดกลาง ผ่อนเริ่มต้นที่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะอันนี้ลูกค้าฟังไม่ผิดนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ลูกค้าที่มีรายได้นะคะ ประมาณ 12,000 บาท อันนี้สามารถซื้อคนเดียวจบอย่างแน่นอนนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นไม่มีเครดิต หรือว่ามีเครดิต อันนี้ก็สามารถฟรีดาวน์จัดย่อยได้เต็มด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวนุ่นจะพาดู Vios ทั้ง 3 คันที่วันนี้นุ่นจะมาอัปเดตให้กับลูกค้าได้ชมนะคะ เราไปชมพร้อมกันเลย มาเริ่มจากคันไหนก่อนดี มาที่คันนี้ก่อนดีกว่าเนาะ ตัวนี้ก็สีน้ำตาลนะคะ ได้เป็นสีน้ำตาล ตัวนี้คือบอกเลยนานๆสีนี้จะเข้ามาทีนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Toyota Vios นะคะ 1.5J ปี 2012 นะคะ ซึ่งคันนี้ก็ตั้งขายอยู่ที่ 239,000 บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะผ่อนอยู่ประมาณแบบ 4,000 4,000 ปลายๆเท่านั้นเองนะ ซึ่งตัวนี้คือบอกเลยนะคะว่าขยับจากรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมานิดเดียว ได้รถเก๋งด้วยนะคะ และที่สำคัญได้เป็นรถแบรนด์หลักด้วยนะคะ ตัวนี้นุ่นบอกเลยถือว่าเป็นตัวโฉมยอดฮิตนะ เพราะว่าแบบด้วยกับเครื่องยนต์ของเขาค่อนข้างทนนะคะ ทุกอย่างคือแบบคุ้มนะคะ คันนี้นุ่นอยากให้ดูไฮไลท์มันอยู่ที่ตรงล้อ คันนี้ตัว J ปกติแล้วจะเป็นล้อกระทะ แต่นุ่นให้ของแถมไปเลยสำหรับลูกค้าที่จะซื้อรถเพชรยนต์และสนใจคันนี้ นุ่นแถมล้อแม็กไปให้เลยนะคะ บอกเลยแม็กอันนี้ไม่ได้ล้างนะ เพราะว่ารถยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ก็ได้แม็กสีดำแบบนี้ไปเลยนะคะ ขนาด 15 นิ้ว มาพร้อมกับน็อตสีม่วง อันนี้คือให้เป็นแบบทั้งเซตแบบนี้ไปเลยนะคะ พร้อมกับยางทุกอย่างที่นุ่นรีวิวในคลิปนี้ให้แบบนี้ไปเลยนะคะ จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดเลยนะคะมาพอเป็นตัว J ใช่ไหมกระจกมองข้างของเขาอ่ะคือเขาจะเป็นแบบปรับและพับด้วยอัตโนมือแบบนี้นะ เวลาเราจอดรถเราก็พับหูกระจกมองข้างเข้า อันนี้คือเป็นแบบปรับแล้วพับด้วยมือด้วยนะคะ ก็ฝาครอบสีเดียวกับตัวรถนะ อันนี้แบบสีน้ำตาลสีเดิมทั้งคันเลยนะคะ กุญแจเขาก็เป็นกุญแจรีโมทนะ เห็นไหมเขาก็จะมีแบบเซ็นทรัลล็อกด้วยนะคะ อยู่ที่กุญแจรีโมทนะ แล้วก็คันนี้ดีตรงที่ของเขามีล็อกเทคให้ด้วยนะคะ ก็เวลาเราจอดนะคะ เพื่อความปลอดภัย เพราะตัว J จะไม่มีสัญญาณการขโมย แต่ถ้ามีล็อกเทคมันก็จะยากนะคะ ต่อการขโมยนั่นเอง เราก็ล็อกเวลาเราไม่ได้ใช้รถแล้วนะ เวลาโจรที่เขาจะมางัดแงะรถอะไรเงี้ยคือ มันก็จะล็อกไว้เลยนะ ใต้พวงมาลัยนั่นเองนะคะ สำหรับคันนี้นะ ได้ล้อแม็กแล้วเท่านั้นยังไม่พอ นุ่นให้ในส่วนของเครื่องเสียงที่เป็นจอสัมผัสด้วยนะ มาชมพร้อมๆกันเลย แต่ว่ามันอยู่ฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวรบกวนช่างภาพไปฝั่งนู้นดีกว่ามา นี่ คันนี้นุ่นอยากจะบอกว่าปกติอะเครื่องเสียงเดิมของเขาจะเป็นเครื่องเสียงวิทยุนะแต่ว่าคันนี้มีการเปลี่ยนให้แล้วนะคะก็ได้เป็นจอสัมผัสนะคะทัชสกรีนพวกนี้ก็คือสามารถใช้งานได้ปกตินะเนี่ย วิทยุอะไรเงี้ยคือใช้งานได้นะเห็นไหม คือมันเป็นจอที่แบบว่าเชื่อมต่อได้ทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นบลูทูธ Navigator ว่าง่ายเหมือนเอาแท็บเล็ตมาวางไว้ตรงนี้เชื่อมต่อเครื่องเสียงกับภายในตัวรถให้ครบแล้วนะคะ มานุ่นอยากให้ดูเลขไมล์นะคะคันนี้เลขไมล์นะคะอยู่ที่ 172,806 กิโลนะคะก็ได้เป็นเลขไมล์แท้นะคะไม่ได้มีการเขี่ยหรือว่ากอไมล์มาแต่อย่างใดนะ อ่ะนุ่นให้ดูราคาหน้าป้ายนะคะอันนี้คือเป็นป้ายของที่บริษัทตั้งขายนะมีรายละเอียดทุกอย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นรุ่นรถราคานะคะแล้วก็ปีรถเลขไมล์นะคะตรงกันเลยนะ170,000อันนี้เราขายกันตามระยะทางจริงๆนะคะก็ นี่ของเรานี่คือแบบลำดับของรถยนต์นี่คือลำดับที่2แล้วนะตอนนี้ก็มาเป็นชื่อเพชรยนต์แล้วนะคะก็ทุกอย่างเอกสารทุกตัวอันนี้เรามีแหล่งที่มาที่ไปชัดเจนนะคะไม่มีบิดพลิ้วอย่างแน่นอนขายกันตรงไปตรงมาเลย อ่ะคันนี้อยากดูอะไรอีกนุ่นพาดูโครงสร้างด้านหลังกันดีกว่าปะ คือจะบอกว่าสีเนี่ยมันเป็นสีที่แบบดูแลรักษาง่ายนะเดี๋ยวให้ลูกค้าดูหมายเลขทะเบียนก่อนสำหรับหมายเลขทะเบียนนะตอนนี้มันเป็นป้ายสงขลาอยู่นะคะเดี๋ยวทางเราอ่ะจะเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้และในส่วนของตัวเลขอันนี้คือเราไม่ได้ล็อกนะคะเราก็คือเราจะรันตามเลขที่ระบบขนส่งเขาจัดสรรมาให้นะคะ มาสำหรับ Vios นะนุ่นบอกเลยว่ามันเป็นรถที่แบบรถเก๋งขนาดกลางตรงที่พื้นที่ภายในของเขานะคะไม่กว้างแล้วก็ไม่แคบจนเกินไปนะมีพื้นที่จับจ่ายใช้สอยเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบเยอะพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างตอนเนี้ยมันไม่มียางอะไหล่แต่บอกไว้ก่อนว่าเดี๋ยวก่อนปล่อยรถนุ่นมีให้ครบทุกคันนะคะแล้วก็มีถุงเครื่องมือแม่แรงนั่นเองนะคะ ให้ดูโครงสร้างด้านหลังเห็นไหมรอยทางมะพร้าวพวกนี้แล้วก็รอยเม็ดอาร์ตไอ้ที่แบบเป็นวงกลมจุดๆที่ลูกค้าเห็นนะมันเป็นโครงสร้างเดิมที่มาจากโรงงานเลยนะคะนุ่นให้เห็นกันหน่อยเนาะว่าองค์ประกอบเดิมๆเลยนะคะตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตจากศูนย์จากโรงงานเลยนะคะ detail รายละเอียดต่างๆเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะคะก็ยังอยู่ครบนะคะค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยนะคะก็จะเป็นตัวยืนยันได้ว่ารถคันนี้นะคะเราขายกันตามสภาพเดิมๆเลยและนี่ก็จะเป็นตัวรับประกันอีกหนึ่งอย่างว่ารถนะคะไม่ได้มีการชนท้ายเนื่องจากน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะคะไม่มีรอยขยับเลยนะเนี่ยไม่มีรอยถลอกได้สีเดิมๆเลยนะคะฝากระโปรงเดิมแท้นะคะของ Toyota เขาก็จะมีในส่วนของตาปั๊มมาให้แบบนี้นะ ซึ่งเป็นตัวบ่งบอกเลยว่าอันนี้คือผลิตมาจากโรงงานเลยนะ โอ้โห detail รายละเอียดต่างๆพวกนี้คือแบบ นี่ย้ำอีกครั้งรถปี 2012 ถ้าปีนี้มันปี 21 เนาะรวมๆแล้วก็ประมาณ 8-9 ปี 9 ปีและเข้าปีที่ 9 กำลังจะเข้าปีที่ 10 นะถือว่าสภาพค่อนข้างสมบูรณ์และจะบอกว่าหาได้ยากนะกับรถปี 12 ได้สภาพเดิมทั้งคันอะไรเงี้ยคือแบบ detail รายละเอียดต่างๆคันนี้ถือว่าคุ้มนะก็นุ่นสรุปให้ฟังว่าคันนี้ Vios ตัว J ปี 12 ขายอยู่ที่ 239 ใช่ไหม คันนี้ได้ล้อแม็ก ได้จอสัมผัสที่เป็นจอทัชสกรีน มาจบคันนี้นุ่นพาดู คันสีขาวก่อนดีกว่า เมื่อกี้ได้ดูตัว J แล้ว ต่อมานุ่นพามาดูตัว E กันเนาะ ซึ่งคันนี้ก็จะเป็น Toyota Vios นะคะ 1.5e นะ ปี 2010 นะคะ คันนี้ปี 2010 นะคะ รถประมาณ 11 ปีแล้วนะคะ ก็สีขาวบอกเลยว่าหายากจริงๆนะคะ และที่สำคัญราคาคันนี้ก็ผ่อนแบบ 4,000 ไปปลายๆเท่านั้นเองนะ ซึ่งคันนี้ก็ตั้งขายอยู่ที่ 239,000 บาทนะคะ ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 4,600 นะ ถ้าจำไม่ผิดอะไรเงี้ย แล้วก็แบบ รายละเอียดต่างๆ ก็เดี๋ยวนุ่นก็จะให้คำแนะนำเพิ่มเติมได้นะคะ ก็สำหรับลูกค้าที่แบบมีเครดิตดีก็อันนี้ฟรีดาวน์จัดยอดเต็มไปเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นโฉมหน้ายิ้มเช่นเดียวกันเนาะ เนี่ยของเขาคือแบบโครงสร้างเดิมเดิมๆเลยนะคะของเขาหมายเลขทะเบียนอันนี้นุ่นให้ตามหมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะ เพราะเป็นป้ายกรุงเทพแล้วนะ มาพร้อมไฟตัดหมอกตัวนี้คือแบบทุกอย่างออปชั่นเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ได้เดิมๆของแท้ไปเลยนะ แม้ทั้งชุดโคมไฟอันนี้คือบอกก่อนนะ ยังไม่ได้มีการขัด ถ้าขัดแล้วจะเงาแล้วก็จะใหม่กว่านี้จนลูกค้าจำไม่ได้เลยนะ อยากให้จำหมายเลขทะเบียนไว้นะ แน่นอนตัว E เขาจะได้เป็นล้ออัลลอยนะคะ เดิมแท้จากศูนย์โรงงาน อันนี้ก็ได้ขนาด 15 นิ้วด้วยนะคะ ก็ ถือว่าดีนะ เพราะว่าแม็กนี่คือแบบไม่ค่อยขูดนะ ขูดมีแบบมีบ้างเล็กน้อยนะคะ อันนี้คือเราให้เห็นการใช้งานจริงๆเลยนะคะ รถ 10 ปีมันก็ต้องมีแบบมีบ้างเล็กน้อยนะ ถือว่าเป็นแบบเสน่ห์รถมือสองนะ หาไม่ได้แล้วนะ ของเขาคือตัวโฉมนี้นะ ไฟเลี้ยวเขาก็จะติดมาที่ด้านข้างตัวรถนะคะ มาที่กระจกมองข้าง ตัวนี้คือจะได้เป็นแบบปรับและพับไฟฟ้านะ พับหูกระจกคือเรากดจากปุ่มภายในได้เลยนะ เพราะเขาจะมีแผงควบคุมอยู่ด้านในเนาะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างตกแต่งมาให้ด้วยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ นี่เท่านั้นยังไม่พอตัวนี้คือเขามีการตกแต่งเห็นไหม ที่ขอบประตูเนี่ยที่เป็นเส้นๆแบบนี้คือเขาติดเพิ่มมานะคะ เนี่ยสีขาวเห็นไหมอันนี้คือรถที่แบบยังไม่ได้ล้างไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะ ไม่มีรอยบุบเลยนะ เห็นไหม สีก็แบบสีเดิมๆนะ มาเดินเคาะด้วยกันได้นะ นุ่นเห็นลูกค้าแบบหลายๆท่านอะไรเงี้ย แต่บอกเลยว่าเดี๋ยวนี้คือแบบเขายากแล้วเนาะ ทำสีถามว่ารถมือสองก็มีบ้าง อาบน้ำดูดฝุ่นให้เขาหน่อยนะ จะได้แบบเปลี่ยนรถใหม่เนาะ ตัวนี้ดีตรงที่มีสปอยเลอร์ด้านท้ายนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยนะ คิ้วฝากระโปรงด้านท้ายก็สีขาวสีเดียวกับตัวรถเลย มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้ถึง 2 จุดแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว E นะลูกค้าจ๋า อ่ะ เดี๋ยวนุ่นเปิดให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระ ว้าว ตัวนี้คืองาม ตัวนี้คือของเขาอ่ะเขาให้ถาดยางรองมาด้วยนะคะเนี้ย คือชอบตรงที่มีถาดยางรองเพราะว่าแบบเวลาเราเก็บของที่แบบเป็นของเปียกของชื้นพวกนี้ก็คือน้ำจะได้ไม่ซึมลงพรมหรือว่าผ้ากำมะหยี่ด้านล่างเนาะคือแบบใครได้ตัวนี้ไปก็ถือว่าคุ้มนะเพราะมีตัวนี้แถมไปให้แล้วเนาะพื้นที่เขาก็คือแบบ ค่อนข้างเยอะนะ เป็นรถที่แบบรถเก๋งขนาดกลางผ่อนไม่แพงและที่สำคัญคือแบบใครที่กำลังฝึกขับรถหรือว่ากำลังมองหารถที่แบบใช้ส่วนตัวผ่อนสบายๆหลีกเลี่ยงการใช้รถสาธารณะนะนุ่นแนะนำเลยในคลิปนี้ทั้ง3คันที่นุ่นพานำเสนอเนี่ยคือแบบดีทุกคันนะ รถพวกนี้ที่เราแบบคัดสรรมาแต่ละคันก็ส่วนใหญ่นะคะก็แบบไม่มีจมหนักไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะคะแล้วก็ไม่มีการพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะ มาดูในส่วนของภายในของตัวรถคันนี้กัน มาสำหรับคันนี้นะคะคือนุ่นชอบตรงที่พอมันเป็นตัว E ใช่ไหมภายในของเขาก็จะเน้นแบบเป็นสีเบจนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเบาะหนังอันนี้เบาะแท้นะมีตาปั๊มของ Vios แบบนี้ด้วยนะเห็นไหม เบาะถือว่าไม่ช้ำนะรถ10 กว่าปีนี่คือแบบรอยช้ำถือว่าน้อยนะแม้กระทั่งเบาะที่นุ่นนั่งเป็นเบาะคนขับนะคะว้าวเลขไมล์มาดูเลขไมล์พร้อมกัน เลขไมล์น้อยนะรถปี 10ไมล์อยู่ที่ 106,521 กิโลโอ้โห นี่ คือคันนี้ถือว่าคุ้มนะรถ10 ปีไมล์160,000อันนี้เฉลี่ยแบบประมาณปีละหมื่นโลเองเนาะเฉลี่ยแล้วถือว่าการใช้งานน้อยนะคะคือแบบดูจากรอยช้ำเนี่ยดูจากพวงมาลัยก็ได้คือถ้าใช้งานเยอะจริงๆอ่ะพวงมาลัยมันจะเงาเพราะว่าเนื่องจากการใช้รถการใช้จับบ่อยๆเนาะพวงมาลัยมันก็จะเงาอันนี้ถือว่าแบบ เจ้าของคนเก่าดูแลรักษาดีนะคะใช้งานน้อยด้วยนะโอ้ย perfect นะคันนี้ อ่ะสำหรับเกียร์ก็คันนี้ได้เกียร์ออโต้นะ เกียร์ออโต้แอร์เป็นแบบปรับความเย็นได้แบบตามใจฉันนะความแรงพัดลมความเย็นอุณหภูมินี่เราควบคุมเองได้หมดเลยตัวนี้เครื่องเสียงเดิมทั้งแผงเลยนะคอนโซลกลางนี่คือแบบเดิมๆเลยฟังซีดีฟังวิทยุ อันนี้คือเซตที่มาจากโรงงานตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตเลยนะ มาไปดูเครื่องยนต์คันนี้กันต่อดีกว่า ตัวนี้มันเป็นตัว E เนาะเขาก็จะมีแบบระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับไฟฟ้านะหลายๆอย่างก็คือแบบพัฒนาจากตัว J ขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะ เหมือนเป็นตัวกลางอะไรประมาณนี้ อ่ะ ให้ดูเครื่องยนต์มาดูพร้อมกันเลยอันนี้เครื่องยนต์ที่แบบรถเพิ่งจะมาถึงเนาะล้างกันไม่ทันเลยเพราะว่ารถที่นี่มาไวไปไวนะเลยรีบแบบนำมารีวิวให้กับลูกค้าได้ชมให้เร็วที่สุดนะคะเครื่องยนต์ก็ได้เป็นแบบ 1,500 ซีซีเนาะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ตัวเดิมอยู่นะเป็นฝาสีดำเนี่ยเป็น VVTi เนาะเครื่องยนต์นี่คือแบบรับประกันเลยว่าทุกคันที่นำเข้ามาเราเน้นขายเครื่องยนต์เดิมไม่เชื่อสามารถลองเอา สำเนารถมาตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์ได้เลยนะ ตรงตามตัวอักษรเป๊ะๆฝาเครื่องไม่เคยเปิดน็อตไม่เคยถอดนะคะ เนี่ยเบ้าโช้คเห็นไหมเม็ดอาร์ตพวกนี้คือแบบมันเป็น detail รายละเอียดบางๆ คือถ้าแบบเราทำหรือว่าดัดแปลงมาพวกนี้คือแบบมันยากต่อการที่จะแบบลอกเลียนแบบเนาะมันไม่เหมือนแบบเดิมๆจากโรงงานนะคะ เนี่ยพวกน็อตตัวนี้ก็ไม่มีรอยขยับเลยนะ คือแบบสภาพคือดีมากนะคะ นี่คือแบบบอกเลยนะ ถ้าล้างนี่คือแบบมันจะใหม่แบบใหม่วิ้งวิ้งเลยนะคะ นี่อันนี้คือเราได้ฝากระโปรงแบบเดิมๆด้วยนะคะ แม้กระทั่งสติกเกอร์ที่ติดมานะคะ อันนี้คือแบบติดมาจากโรงงานสภาพคือดีนะ นี่คือแบบเราได้ฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงาน เขาก็จะมีแบบตาปั๊มมาให้ด้วยนะที่เป็นตัวบ่งบอกนะคะ ว่าอันนี้คือได้เดิมแท้จากโรงงาน เครื่องยนต์เราไม่เคยยกแล้วก็ไม่เคยตัดต่อนะ เราเน้นขายเดิมๆเลยเพื่อให้ลูกค้าได้รถที่ดี แล้วก็มีคุณภาพด้วยนะ มาที่ไฮไลท์คันสุดท้ายที่นุ่นอยากจะนำเสนอนะคะ มาพร้อมกับคันนี้เลยเนาะก็จะเป็นในส่วนของ Toyota Vios นะคะ 1.5 TRD Sport Trevo นะคะ ตัวนี้เป็นปี 2012 นั่นเองนะคะ ซึ่งคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 280,000 บาทนะคะ ตัวนี้ก็ขยับจาก 2 คันข้างๆ ขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง ซึ่งคันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้นะคะได้ชุดแต่งเดิมๆ ทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตล้อแม็ก แม้กระทั่งเบาะภายในของตัวรถคันนี้นะคะ เอกลักษณ์เฉพาะตัวของ TRD ที่เป็นแบบดีไซน์เฉพาะของเขาเลยนะ มา นุ่นพามาดูทีละอย่างเลยนะ ตัวนี้เป็นโฉมเดียวกันเลยนะ โฉมหน้ายิ้มนะภาษาบ้านๆยิ้ม ยิ้มของเขากว้างจริงๆนะทำให้โลกดูสดใสใครใช้คันนี้เนาะ ดวงตานี่คือแบบโอ้โห ตาฉ่ำๆหวานๆนะคะ คือแบบโคมไฟเขายังใสอยู่นะปี2012เนี่ย ไฟหน้าของเขาก็มีไฟเลี้ยวอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ ด้านล่างเขามีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะ ก็มาพร้อมมาครบเลยนะ พร้อมกับชุด กับสเกิร์ตของเขาเห็นไหมสเกิร์ตสวยนะ ตัวนี้คือแบบออกแบบทุกอย่างค่อนข้างลงตัวกันเลยทีเดียวนะ นี่อันนี้สเกิร์ตของเขาเป็นสเกิร์ตของ TRD เลยนะ คือมันเป็นชุดแต่งที่มาจากโรงงานเลยนะคะไปเราไปดูที่ล้อกันดีกว่าดูนะชอบล้อของตัวรถคันนี้มากเลยนะ นี่ตัวนี้ได้ล้อเป็นตัวล้อของ TRD ด้วยนะ เป็นล้อแม็กสีดำปัดเงาเห็นไหม เป็นแม็กของ TRD ด้วยเป็นของแท้นะเห็นไหมคือจะบอกว่าแม็กมันสวยนะ ที่มันมาจากโรงงานพวกเนี้ยคือของเขาทุกอย่างที่มาจากโรงงานเขาออกแบบมาค่อนข้างลงตัวรองรับกับน้ำหนักเรียบร้อยแล้ว มีการทดสอบมีการ test แล้วก็ผลิตออกมาให้กับลูกค้าได้ใช้กันเนาะตัวนี้เราจะได้แม็กขนาด 15 นิ้วมาพร้อมกับยางปลายปี 19 นะ แต่บอกเลยนะว่ายางปี 19 ก็จริง แต่สภาพดอกนี่คือแบบยางใหม่นะ ดอกยางลึกจริง ใช้งานได้แบบ อีกยาวไกลนะไม่มีปัญหาแน่นอนเนี่ยน็อตซุ้มล้อพวกนี้คือแบบก็อยู่ครบนะ ของเขาก็ติดมาครบเลยนะกิฟทุกตัวที่ติดมาพวกเนี้ย สภาพคือดีมากนะคะเนี่ยโอ้โห คันนี้คือแบบสวยจริงนะสีคือแบบเงาวิ้งวิ้งไปเลยอะ่ะเหมือนได้รถใหม่อะค่ะเนี่ย แต่ว่าตัว TRD นี่คือเขาพัฒนาจากตัว J นะเขาก็มีแบบชุดแต่งเสริมขึ้นมากระจกมองข้างก็ได้เป็นแบบพับด้วยมือนะแล้วก็ เวลาเราปรับกระจกเราก็ปรับจากภายในตัวรถได้เลยนะ นี่ตัวนี้ก็ได้สเกิร์ตด้านข้างด้วยเห็นไหมสเกิร์ตยาวเลยจากซุ้มล้อด้านหน้ามาถึงซุ้มล้อด้านหลังนะคะเขาก็ติดสเกิร์ตมาให้เนาะสีเห็นไหมสีคือแบบสีนี้เป็นสีที่ดูแลได้ง่ายจริงๆนะสีบรอนซ์เงินอะไรอย่างเงี้ย เท่านั้นยังไม่พอเมื่อกี้เราได้สเกิร์ตแล้วเราได้แม็กแล้วและเราก็ได้สปอยเลอร์นี่เห็นไหม มันเป็นชุดแต่งครบของเขาเลยนะชุดแต่ง TRD สปอยเลอร์ที่มีแบบไฟเบรกดวงที่3ติดตั้งมาให้ครบเลยนะ ตัวนี้มีกล้องตัวนี้กล้องหลังอันนี้จะเป็นแบบกล้องบันทึกเหตุการณ์นะ ถามว่ากล้องถอยอันนี้มันก็มองเวลาเราถอยหลังมันก็มองเห็นนะเนี่ยมีเซ็นเซอร์ท้ายให้ด้วยนะเวลาอยู่ใกล้วัตถุสิ่งของพวกนี้มันก็จะเป็นสัญญาณเตือนสเกิร์ตด้านหลังก็เป็นของแท้เช่นเดียวกันเนาะรายละเอียดที่แบบของเขาเป็นแบบกิมมิคเล็กๆนะว่าเป็นตัวบ่งบอกว่าได้ของแท้ของ TRD Sportivo เลยนะ ตัวนี้เราไปดูภายในกันบ้างนะคะ หูย ภายในคือดี <laughs> นี่ไม่อยากให้ดูตั้งแต่แผงประตูก่อนนะคือพอมันเป็น TRD ปุ๊บของเขามันต้องเป็นแบบดำแดงใช่ไหมแผงประตูเล็กๆก็มีแบบติดกำมะหยี่สีแดงอะไรอย่างเงี้ยมือจับอะไรเงี้ยก็แบบสีแดงโอ้โหตัดกับสีดำเป็นแบบสี two-tone ที่แบบค่อนข้างตัดกันมากๆเลยนะ คือดีอ่ะ โอ้มาให้ดูเลขไมล์ก่อนเราจะเล่นที่คอนโซลตรงกลางก่อนนะเลขไมล์คันนี้ก็อยู่ที่ 175,059 กิโลก็ไม่แท้นะคะลูกค้าจ๋าไม่เขี่ยอันนี้ขายกันจริงๆนะไม่เขี่ยนะ นี่แล้วก็ตรงกลางก็แบบมีไฟฉุกเฉินกดแบบพอดีมือนะยืดแขนไปปุ๊บกดใช้งานได้ปั๊บเลย ตัวนี้ก็คือเป็นจอสัมผัสนะเมื่อกี้นุชลองสัมผัสแล้วเปิดใช้งานได้เป็นปกตินะไม่ใช้งานได้อยู่นะลูกค้า แต่ว่ายังไม่เคยเล่นเลยอ๋อโอเคดังดังดังอยู่ตัวนี้มันเป็นจอสัมผัสนะเดี๋ยวนุ่นลอง test อีกทีนึงว่าเวลาถอยมันจะขึ้นจอแสดงผลตรงนี้ไหมนะคะ ต่อมาในส่วนของแอร์ก็แอร์ปรับความเย็นเองเลยนะแบบตามใจฉันนี่ของเขาว่า detail อยู่ตรงนี้ เห็นไหม ของเขาตกแต่งด้วยสีแดงแม้กระทั่งคอนโซลเกียร์ก็ตกแต่งด้วยสีแดงหัวเกียร์ก็เป็นหนังหุ้มแล้วก็เดินให้ได้สีแดงเห็นไหม น่ารักกิมมิคเล็กๆน้อยๆให้ดูแบบเป็นเอกลักษณ์ของ TRD เท่านั้นยังไม่พอ เบาะก็ได้เป็นเบาะสีดำตกแต่งด้วยสีแดงเห็นไหมมันเป็นหนังกลับสีแดงอะ เนี่ยก็เป็นเบาะของ TRD ด้วยนะก็สภาพเบาะถือว่าดีนะไม่มีรอยช้ำอะไรพวกนี้คือแบบถ้าเฉลี่ยเลขไมล์จริงๆแล้วแบบด้วยกับอายุงานของเขาอะนุ่นว่าการใช้งานคือมันค่อนข้างน้อยนะและด้วยกับการที่เขาดูแลรักษารถเป็นอย่างดีก็ใครที่ได้คันนี้ไปก็ถือว่าคุ้มเลยนะคะป่ะนุ่นพาไปดูโครงสร้างด้านหน้ากันดีกว่าค่ะ มาจะบอกว่ามาชมพร้อมกันเลยนะเนี่ย ยังไม่ได้ดูรถก่อนเลยรถเยอะมากเลย ว้าวคันนี้เหมือนจะล้างมาแล้วด้วย คันนี้ก็ล้างแล้วนะเพิ่งล้างเลยยังแห้งไม่สนิทด้วยนะก็ตัวนี้ก็ได้เป็นเครื่องยนต์ VVTi เช่นเดียวกันนะเดิมๆเลยน็อตไม่มีขยับฝาเครื่องไม่มีเปิด เลขเครื่องยนต์ตรงเป๊ะทุกตัวอักษรไม่งั้นเราจะทำการจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะให้ดูกันเลยไอ้สีพวกนี้มันเป็นสีที่มาจากโรงงานนะรอยแต้มสีเนี่ยน็อตคานเนี่ยเห็นไหม นี่ก็เป็นคานก็คานเดิม มีในส่วนของตัวปั๊มบ่งบอกด้วยนะเนี่ยน็อตพวกนี้เม็ดอาร์ตทุกตัวอะไรอย่างเงี้ย detail ต่างๆรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่มาจากโรงงานฝากระโปรงก็ฝากระโปรงเดิมนะอาจจะมีถอดเก็บงานบ้างเล็กน้อยนะคะเพื่อแบบให้ดูดีดูสวยเนาะเพราะว่าเนื่องกับอายุรถของเขาแล้วอะเนาะก็ต้องแบบมีการเก็บบ้างนะคะเนื่องจากแบบอาจจะมีรอยหินกระเด็นบ้างเล็กน้อยแต่ถามว่าชนไหมอันนี้รับประกันว่าไม่มีชนถึงโครงสร้างอย่างแน่นอนนะคะ อันนี้ให้นุ่นให้ดูในส่วนของฝากระโปรงเนาะ ฝากระโปรงของโรงงานเขาก็จะมีแบบ detail รายละเอียดที่เขาแบบแปะเป็นเอกลักษณ์มาให้เนาะว่าเป็นของแท้เลยนะ โอ้โหใครได้ TRD ไปนะ perfect ด้วยกับสีรถ ชุดแต่งล้อแม็กภายในคือแบบได้ไปถือว่าครบนะคือทั้ง3คันเนี่ยที่นุ่นนำมาเสนอในคลิปนี้นะก็คันนี้ผ่อน 4,000 คันนี้ผ่อน 5,000 แล้วก็คันนี้ก็ผ่อน 4,000 กว่าบาทเนาะทั้ง3คันที่นุ่นเลือกมานี่ก็คือเป็นแบรนด์หลักทั้งหมดเลยนะคะก็สนใจคันไหนแคปหมายเลขทะเบียนนะคะมาสอบถามได้นะคะก็นุ่นยินดีให้คำปรึกษาเนาะหรือว่า อยากมาดูรถตัวจริงก็ walk in เข้ามาได้เลยนะคะที่เสรีไทยนะคะ68 แยกที่ 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะก็มาถึงแจ้งว่ามาหานุ่นได้เลยนะคะเดี๋ยวนุ่นพาเดินดูรถนะคะก็วันนี้นุ่นแล้วก็ทีมงานเพชรยนต์นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนไปพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ